ครับมาจุดโชว์ลีลาพี่จอน 3D
เหมือนเล่น ขับดิฟขับสี่ก็เหมือนพวกวินธรรมดาใช่ป่ะ พอ CX ก็ไปหน่อยเหมือน 3D เนี่ยพวกเนี้ย พอเล่นกับสองเหมือนเล่นฮอเลยคราวนี้ ก็ที่มันเล่นจริงไงมันเล่นสองหลังไง ใช่ป่ะ ขับสองหลังก็ยากก็ดี ทำก็ยากด้วย จังหวะ จริงอ่ะ
มาดูสเปคหน่อยฮะ มีไงบ้างฮะ มอเตอร์ อันนี้น่าจะ1,400โอเค นี่ลีลาพี่จอนครับ